การจัดลำดับ icon หน้า desktop ให้เป็นระเบียบ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมฟ็อกซ่าไอทีกันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการเรียงลำดับ icon หน้า desktop ให้เป็นระเบียบนะครับผมโดยปกติแล้วหน้า desktop ของเราก็จะเป็นที่ไว้ shortcut หรือทางลัดที่จะเข้าสู่โปรแกรมนะครับซึ่งเราก็จะเรียกว่า icon นะครับบางท่านก็อาจจะเอาโฟลเดอร์หรือไฟล์ต่างๆนะครับที่เป็นข้อมูลมาวางไว้หน้า desktop เพื่อที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับแต่หากว่าหน้า desktop ของเรามีการย้ายข้อมูลเข้าออกบ่อยๆนะครับสร้างลบย้ายนะครับ icon หน้า desktop หรือข้อมูลหน้า desktop ก็อาจจะกระจัดกระจายไม่เป็นลำดับนะครับเวลาเราเลื่อนอ่านก็อาจจะดูงงๆนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้วิธีการจัดลำดับของ icon หน้า desktop ให้เป็นระเบียบนะครับสำหรับวิธีการจะเป็นอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับผมก็จะมาอยู่กันที่หน้า desktop นะครับเดี๋ยวผมจะพาสำรวจ desktop ของผมคร่าวๆก่อนนะครับตอนนี้ desktop ของผมก็ยังไม่ได้จัดระเบียบ icon นะครับเดี๋ยวผมจะพาสำรวจกันก่อน
Poxa.
1
Of.
17
นี่นะครับผมก็จะเลื่อนลูกศรล่างนะครับเราจะใช้วิธีเลื่อนลูกศรล่างลงมาเรื่อยๆจนสุดนะครับผม
This PC.
2
Of.
17
Documents. Shortcut.
14
Of.
17
นี่นะครับผมแทนที่เราจะเลื่อนลูกศรล่างลงมานะครับเขาจะบอกว่า3 of 17นะฮะเขากลับบอกว่าเป็น14นะครับผม
Recycle bin.
3
Of.
17
อ้าวนี่นะครับ Recycle Bin อยู่ระดับที่3นะครับ
Control panel.
4
Of.
17
Brave.
5
Of.
17
ก็สุดข้อมูล icon แล้วนะครับโดยปกติในการเรียงลำดับ icon นะครับหน้า desktop ก็จากบนลงล่างนะครับเขาก็จะเรียงลงมามีอยู่ 7 icon นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือในส่วนของ icon หน้า desktop ของผมก็ดูยุ่งเหยิงนะครับในส่วนของการเข้าถึง icon นะฮะเวลาเราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดแล้วนะครับผมเพื่อความง่ายในการอ่านลำดับ icon หน้า desktop นะครับผมก็จะแนะนำให้กดปุ่ม Home นะครับเพื่อที่จะกลับไปอยู่ลำดับแรกของ icon หน้า desktop นะเดี๋ยวเราก็ค่อยกดลูกศรขวานะครับเขาก็จะไปลำดับที่8นะฮะถึง14นะครับผมเขาเรียงทีละ7นะครับจากบนลงล่างนะครับอันแรกก็คือ1ถึง7นะอันที่2ก็คือ 8 ถึง 14 นะฮะเรียงไปเรื่อยๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะกดปุ่ม Home เลยนะครับ
New shortcut.
17
Of.
17
นี่นะครับผมก็จะมาอยู่ลำดับแรก นะครับ นั่นก็คือบนสุดของ ไอคอนนะเขาจะอยู่ซ้ายบนนะครับในหน้า desktop ก็จริงๆแล้วเขาต้องอ่านเป็น1 of 17 นะฮะ แต่อันนี้ไอคอนเขา ยังไม่ได้ถูกจัดระเบียบนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลูกศรขวานะครับ
Downloads. Shortcut.
15
Of.
17
นี่ฮะจริงๆไอคอนตรงนี้ควรที่จะเป็น 8 นะครับ of 17 นะฮะ ผมกดลูกศรล่างลงมา
Microsoft Edge.
6
Of.
17
นี่นะครับ ตรงนี้ก็ควรจะเป็น9 of 17 นะครับ โอเค เดี๋ยว เราก็จะไป จัดระเบียบไอคอนกันนะครับ ผมก็จะกด Ctrl Space นะครับ
Space. Not selected.
เพื่อไม่ให้เลือกไอคอนใดๆนะครับ จากนั้นเราจะกดปุ่ม Application
Pop-up window. View collapsed V.
1
Of.
10
ครับผมเมนูย่อยก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะมาอยู่ที่ View Collapse นะครับผมก็คือเขามีเมนูย่อยนะครับ พอเราอยู่ที่หัวข้อนี้แล้ว เราก็จะกดลูกศรขวาเข้าไปนะครับ
Pop-up window. Menu.
เมนูย่อยเขาก็จะแสดงขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็จะกดลูกศรล่างนะครับ ไปหาในส่วนของเมนู Auto Arrange Icon กันนะครับ
Medium icon, small icon, auto arrange icons
4
Of.
6
นี่ครับผมเมื่อเจอแล้วเราก็สามารถที่จะกด Enter ได้เลยนะครับ ในส่วนเมนูนี้หากว่าเมนูเขาทำงานแล้วก็จะมีเช็คถูกอยู่ด้วยนะฮะแต่ตอนนี้เมนูเขายังไม่ทำงานนะเช็คถูกก็เลยยังไม่มีนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะกด Enter เพื่อให้เขาจัดเรียง ลำดับไอคอนหน้าเดสก์ท็อปให้เลยนะครับ
Desktop list, Microsoft Edge not selected.
6
Of.
17
นี่นะครับผมโอเคเขาก็จะเรียงลำดับแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกดปุ่ม Home ไปที่ไอคอนแรกหน้าเดสก์ท็อปนะฮะ
Poxa.
1
Of.
17
นี่นะครับผมเขาก็จะมาที่ไอคอน User ในเครื่องผมนะครับ Boxa นะครับเวลาผมกดลูกศรขวานะครับเขาก็จะไปไอคอนที่ 8 นะครับ
Of Studio.
8
Of.
17
นี่นะครับผมตรงนี้เขาก็จะมาอยู่ลำดับที่ 8 เหมือนที่ผมได้พูดไว้นะครับ หากว่าเรากดลูกศรล่างลงมานะเขาก็จะสุดที่ลำดับที่ 14 นะครับเดี๋ยวเราจะลองกดลูกศรล่างลงมาเลยว่าเขาเป็นไอคอนอะไรนะ
1 X Win 4 P Sound 4 Documents Shortcut.
14
Of.
17
นี่นะครับเขาก็จะมาสุดที่ Document Shortcut นะฮะเป็นลำดับที่ 14 นะครับผมของแถวที่ 2 นะครับผม ถ้าผมกดลูกศรซ้ายนะเขาจะไปลำดับที่ 7 นะครับของแถวที่1นะฮะเราเรียงจากข้างบนลงข้างล่างนะครับที่เป็นแถว
NVDA.
7
Of.
17
นี่นะครับผมเขาก็จะเรียงลำดับ แบบนี้นะฮะ1ถึง7 8ถึง14นะฮะแล้วก็15ถึง21เรียงไปเรื่อยๆนะแถวละ7นะเราก็สามารถที่จะ กดลูกศรบนล่าง ซ้ายขวานะครับในการที่จะสำรวจนะหากว่าสุดแล้ว เราก็กดลูกศรบน เพื่อย้อนขึ้นไป นะฮะเดี๋ยวผมจะไปดูแถวที่ 3 นะครับ icon ที่ 15นะฮะผมกด Home ไปก่อน
Poxa.
1
Of.
17
นี่นะผมมาอยู่ที่บนสุด นะครับของแถวแรกแล้ว ผมจะกดลูกศรขวาไป
Ob Studio.
8
Of.
17
กดไปอีกนะครับ
Downloads. Shortcut.
15
Of.
17
นี่นะครับผมก็จะมาอยู่ลำดับที่ 15 แล้วนะฮะอยู่แถวที่ 3 นะครับผม ตรงนี้เราก็จะ ได้เข้าถึงนะครับ icon หน้า desktop ได้อย่างเป็นลำดับนะครับผม ตัวนี้ระบบเขาก็จะเรียงให้เลยนะครับส่วนว่า icon โปรแกรมไหน นะครับหรือ shortcut ไหนนะครับอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะท่านก็ลองเลื่อนดูในเครื่องของท่านนะครับตัว ระบบ Windows เขาก็จะจัดเรียง ตามรูปแบบของเขาให้นะครับตรงนี้ icon ก็จะเป็นลำดับแล้วนะครับจาก 1 เรียงไปเรื่อยๆนะฮะจน หมด icon หน้า desktop นะฮะ ก็สามารถที่จะนำไป ทดลองนะครับทำกันได้นะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับหากว่ามีข้อสงสัยประการใดก็สามารถที่จะคอมเมนต์ในช่อง YouTube ได้นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ